เวทนาติกะ 1113 บรรดาขันธ์ห้า ขันธ์ไหนสัมปยุตด้วยสุขเวทนา ขันธ์ไหนสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา ขันธ์ไหนสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา ละถึง บรรดาจิตเจ็ด จิตไหนสัมปยุตด้วยสุขเวทนา จิตไหนสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา จิตไหนสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา ขันธ์สองกล่าวไม่ได้ว่า สัมปยุตด้วยสุขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา ขันธ์สามสัมปยุตด้วยสุขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยทุกขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนาก็มี อายตนะ10กล่าวไม่ได้ว่า สัมปยุตด้วยสุขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา มนายตนะสัมปยุตด้วยสุขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยทุกขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนาก็มี ธรรมายตนะสัมปยุตด้วยสุขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยทุกขเวทนาก็มี สัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนาก็มี กล่าวไม่ได้ว่า สัมปยุตด้วยสุขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา หรือสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนาก็มี